สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลแบบสบายๆวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม H นะครับกลุ่มแห่งความตาย Group of Death วันนี้นะครับเลือกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านสตาดเดอฟรองซ์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเจ้ามาลายยูเวนตุสจากอิตาลี เริ่มต้นกันที่สภาพความพร้อมครับท่านผู้ชมทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ มีนักเตะที่บาดเจ็บอยู่2คนนะฮะนั่นก็คือปาโบซาบาเรียนะครับแล้วก็ วิเทนฮานะครับสองคนนี้ไม่มีที่ว่างในทีมแล้วนะครับ ปาโบซาบาเรียเนี่ยก็คือกำลังหาทีมใหม่เล่นอยู่นะครับเบิร์ดอนาคตพอไม่พี่น้อง ส่วนทีมนิวนะฮะ ทีมนิวตอนนี้นะครับ ก็น่าจะยึดชุดเดิมนะฮะ ในการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดแรกนะครับ ส่วนนักเตะอื่นๆนะครับพร้อมลงหมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ มีสภาพทีมค่อนข้างพร้อมนะครับแล้วก็มีตัวดังๆเยอะทั้งตัวสำรองและตัวจริงนะครับพร้อมหมดทุกตำแหน่งนะครับ เราไปดูทางฝั่งของผู้มาเยือนกันหน่อยยูเวนตุสนะครับก็จะขาดแค่นายประตูตัวจริงนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของ เชสนี่นะครับวอยเชสเชสนี่นะครับที่บาดเจ็บนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือเรนโดปาเรเดสนะครับ ก็ พร้อมออกสตาร์ทนะครับแต่ต้องดูว่าซื้อใจว่าจะได้ลงเล่นไหม ส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คือดิมาเรีย อาเรียนราวิโอนก็หวังว่าอาจจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเลยนะเจอกับทีมเก่านะฮะส่วนที่กล่าวไว้วอชเชสเชสนี่นั้นไม่พร้อมนะครับทางฝั่งของ นายประตูมือหนึ่งนะครับนี่คือสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะ ต่อไปเราไปดู line up ทั้งสองทีมนะครับที่คาดการณ์ตัวทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะมาภายใต้ระบบ 3-4-2-1 นะครับมีใครกันบ้าง ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเปียรุจิดอนลาลูมานะครับกองหลัง3คนนะฮะ ทางด้านซ้ายก่อนก็จะเป็นเพลสเนลคิมปาเป้นะครับตรงกลางก็จะเป็นมาร์คควินยอนนะครับ ส่วนขวาสุดก็จะเป็นเซอร์คิโอรามอสนะครับ ขยับมาที่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นนูเน่เมนเดสนะครับทางด้านซ้าย ตรงกลางก็จะเป็นเรนาโตซานเชสนะครับ และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นมาโกวาโรติ ส่วนขวาสุดก็จะเป็น อาคาฟคาฮิมินะครับส่วนแนวรุกครับซ้ายสุดก็จะเป็นเนม่านะครับขวาสุดก็จะเป็นเลโอเนลเมสซี่และ ตัวเป้านะฮะก็จะเป็นคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับภายใต้ระบบ 3-4-2-1 ต่อไปเป็นเจ้ามาลายยูเวนตุสนะครับภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับของกุนซือเอลรีกีนะฮะ ก็ผู้รักษาประตูก็จะเป็นไมเทียสเปรินนะครับกองหลัง4คนฮวนกราดาโดนะครับอยู่ด้านขวาสุดฟูลแบ็ก เซนเตอร์ซ้ายนี่ดานิโลนะครับจับคู่กับเบรเมอร์นะครับแล้วก็ขวาขอไปซ้ายสุดก็เป็นอเล็กซานโดรนะฮะปีกบราซิล ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นมานูเอลโลคาเตลลี่นะครับทางด้านขวา ตรงกลางก็จะเป็น เลนโดปาเรเดสนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นเวสตันเมคเคนนี่นะฮะ สามประสานในแนวรุกครับท่านผู้ชมก็จะเป็นแองเคิลดิมาเรียทางด้านขวานะครับจะเจอกับทีมเก่าแล้วก็ดูซานวลาโฮวิชนะครับตรงกลาง อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางฝั่งของฟิลิปคอสติกนะฮะ ภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ ต่อไปวิเคราะห์ เขาให้ใครชนะ เขาให้เปเชถล่มถึง 3-0 เลยนะครับโคตรโหด เขาบอกว่าเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับโหดมากนะครับ 6 นัดหลังสุดนี่ชนะ 5 นะครับไฟ 5 วิน 5 เนี่ย นะครับ ลงเล่นร่วมกันลีโอเนลเมสซี่เนย์ม่าร์คีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยโชว์ฟอร์มในซีซั่นนี้โคตรโหดนะครับส่วนยูเวนตุสเองเนี่ยโอ้โหก็มาดีเหมือนกันก็ ในศึกกัลโช่อิตาลีนะครับแต่ว่า สภาพทีมนั้นคือ มีแต่คนแก่ๆ <laughs> เขาพูดนะฮะประมาณนี้นะฮะบอก ทีมแก่นะครับ ฉะนั้นจะโดน ทางฝั่งของปารีสถลุงเอา 3-0 นะครับทางฝั่งของ วิเคราะห์ทางสื่อนะครับส่วนตัวผมเองก็เหมือนกันคงไม่รอดแน่ๆนะฮะท่านผู้ชมดูแล้วนะครับมัน เจอความเร็วของเอ็มบัปเป้เข้าไปก็ น่าจะไม่ไหวนะครับส่วนตัว ดังๆไม่มีเลยตัวที่เป็น พึ่งพาได้นะครับ ไม่เห็นเลยนอกจาก ดูซานวลาโฮวิชเท่านั้นเองนอกจากนั้นก็เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นักนะครับ ปารีสก็ฟอร์มโหดด้วยนะครับเห็นด้วยนะฮะปารีสก็เอาชนะไปได้แต่คงไม่ถึง3หรอกสำหรับผมนะผมให้ 2-0 แล้วกันนะครับคู่นี้นะครับ